กับสบายดีพี่น้องกับสบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องแม่ขิงคำบ้านนา กำลังพากันแพ็คข้าวปุ้นพี่น้องจ้าเตรียมงานเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดย่อรับแขกแล้วก็เฮ็ดโรงทานเลยนะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณเอน้ำทิพย์กับไอรูเด้อพี่น้องที่ support เข้ามาข้าวปุ้นร้อยยี่สิบห้ากิโลเป็นเงินสองล้านกีบพี่น้องให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเอ้ยกับอ้าย ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีรวยๆเฮงๆกว่าเก่าเด้อเด้อ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนำให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเออเจ๊เป็นไงเมื่อคืนนะ
ไปฮอดปากช่องเขาเจ้าก็ใส่ออกซิให้
บ่
ยาให้ เราก็ว่าหายใจไข้แน่ไข้กว่า
เขาละรุ่นว่า อย่าบอกนะ ตอนนั้น
รอดรอด
ตอนตายก็ก็สิมีคนตายทับตอนแจกก็สิมีคนมาตายทับ <laughs> รอดวะ
รอด
ลุงพี่น้องเมื่อคืนใส่ออกซี่โซ่
ป้าไข่ก็ว่าก็บ่ยุ
อ่ะอ่ะ บายบายบาย บาย
แบบว่า
กำลังใจกับคุณ
ตอนนี้แม่คิงคำไอ้น้องคิงคำกำลังจัดข้าวปุ้นคิงคำเวลาก็ออกให้แม่น้องคิงคำ
ไปที่บ้านลุงวางกล้องแน่ ไอ้
สบายดีป่ะลุงวังกล้อง
อยากกินยังก่อนไปเอาลูก
อยากกระปุ่นบ่ลูก
แม่มาให้ร้านแน่
กินเขาก็เลยว่าดูสิกิน เอาเลยได้ไหม
กินโลดลูกเอ้ย หนูอยากกินป่ะ
อยาก
อยากมากินค่ะปิดกล้อง แพ็คขับปุ้นพี่น้องขับปุ้นเตรียมมาเห็ดลงทานนะพี่น้องก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณเลยน้ำทิพย์ไอรูอีกครั้งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะพี่น้อง ป้าไอ้จันนักเลยเด้อป้าเด้อ
เรื่องผู้ดีแล้วสารจัดนี่
เออ แม่นแบบแบบคนกินกระจับครึ่งอะเด้ส่วนหลายเขากระจับครึ่งเนาะ
เบิดแล้วก็เอาอีก
แม่นเบิดแล้วก็เอาใหม่
แค่นั้นกินบ่เบิดนะเอาจับหนึ่งก้อน
แม่น เฮ้ยคือกับน้ำมันสีแซ่บๆเพราะว่าเอาอีกเฮ้ยเอาอีก
พลาดอีกจับหนึ่ง
แซ่บ
น้ำมันแซ่บ
น้ำซีมือบ่าวมีพี่น้องรับรองแซ่บ
ชิมแล้วคนคนจับ
บ่แม่นเอ๊ะนะบ่แม่นเฮ้ยนะฟ้องฟ้องกองเขา เอาให้เราเป็นแถวแล้วแอน บรรยากาศรอบนอกพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องชม ตอนนี้ผมกำลังจัดสถานที่แบบว่าสิจัดตั้งกองบุญเนาะ นี่พี่น้องที่เพิ่นเกิดอุบัติเหตุนะ หายปกตินะ เบาใจบ่ดีนี่บ่
นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
เออ บ่ถามหาซื้อดอกบ่ได้มีหยัง จะคล้องซอกพี่น้อง บรรยากาศภายในงานก็สิประมาณนี้พี่น้องจ้า เออเมียเราอยู่ไหนนะแม่เอาแค่ขับปุ่น หนาวพี่น้องมื้อนี้หนาวแห้งกำลังงัน ผู้เฒ่าผู้แก่ตากำลังงัน
ใช้ทงแล้ว
ตา มันหนาวเนาะ
หนาว
ผู้ตาก็มาโสเตรียมจัดกองบุญพี่น้อง พิงไพ่กัน
สวัสดีพี่น้อง
หนาว
พิงไพ่หนาว จะได้คนกูกระจอกคือหนูนี่
โพดว่าหนาวเย็นเนาะ
เขาจะไปบ่อยากได้หนาวแห้ง
ควายเฒ่าเลยบอกว่าตายหนาวโลด
ขาดตรงนี้หน่อย เฮ้ยใส่มากมึงไม่เห็น
ก็
มันต้องขาดไหน
นั่งพิงไพ่พี่น้อง
ได้ดีๆนะนะจะมาจูดตะกันนะ
ใช่ไหมนั่ง นี่กองบุญกำลังจัดเตรียมพี่น้อง
บ่บอกฮะ ลงมาลุกไป
ไพ่นะพยาพาม พยาพามเขาก็เราตอกปกปก
พี่น้อง ตั้งกองบุญ
ครูงานเนาะ
เห็น
นี่อาแฟตัวนี้แล้วเด้อนี่
นี่ยังไง
ไปดีพี่น้อง
กองบุญจักกองยังไง
สามกองมั้ง
สี่บ่
สี่นะจ๊ะไม่ใช่สาม
โอ้สี่กอง
กองเนี่ยเอาชุ่มเลยนะไล่
นี่พี่น้อง
กองเหนือทั้งมา
อันนี้เป็นรูปผัวยายไฮนะพี่น้อง นี่แหละที่เพิ่นเสียชีวิต อายุจักปีก็ย่ายที่เราเสียนะ พอดีหาซิบเนาะคำแม่นตอนนี้เนาะ ตอนนี้พอดีหาสิบปีพี่น้องนี่ เพิ่นตายโดยอุบัติเหตุแบบกระทันหันพี่น้องเลย แบบรถไถหนีเขากับไอ้ กกไม้เขากับต้นไม้เนาะ แบบตอนนั้นโอ้โหพี่น้องเอ้ยสุดๆ สถานการณ์ เออพอดีวิทย์นะ กองบุญ มีผ้ามีครูงานพี่น้อง
โอ้ยแซ่บ เป็นจังไรใส่ ตัวใหญ่นั่น ตัวใหญ่ตัวนั้นมันชามเลยสุดท้าย
ช่วยกิน
กำลังซีม
งานได้นางก็ต้องจุพี่น้อง เป็นตะแสบเนาะ เย้พี่น้อง
ผมมันล
จุซอยมะกอก ไม่
ำเขามาแล้วเขาว่าบอกกินสดแพ็คมันแล้วซะก่อน
อ่ะ
บอกกินสองถุงไปแล้ว ก็เลย
ซอยจุพี่น้อง
พันมะกอก
คั่นมะกอกนัวนัว อันนั้นพี่อะบ่เหรอ
พี่อะพี่อะนี่
บ่ได้ใส่บีลงไปบ่
ใส่ ในนี่ก็จะใส่หรือบ่ใส่ข้าวบ่
เออบ่ได้อยากคมบ่
ผมอยู่แต่จางบ่บ่ได้ปรุงบ่ไปเห็ด
เออ
ข้าวยำเนี่ย
เนาะ มื้อแรงอย่าลืมเด้อจวดนะเฮา สายจวด
แจ้งบ่
แจ้งเนาะ แง่นว่าตั้งกันเสียบใจงานนั่น ปนโมง
โอ้ยบ่มีตู้ก็ยังกันบ่ได้เข้าเฮือน ขนาดบ่มีตู้ยังได้นอนอยู่นอกเฮือน
มาเมียเมียสั่งนอนนอกว่า
เปิดโทรศัพท์
เมียก็รับแต่ว่าเมียก็เมื่อยเต้นอยู่บนมือ เลยได้นอนนอกบ้าน โอ้ยนอนนอกเฮือน
นอนนอกเพื่อนเพิ่นได้นอนนอกเพื่อน
เมียก็ เต้นก็เมื่อยแล้วกินข้าวห่วย นอนตัว
เมียคนเครียดให้ผัวคนตะเวนเกิดลาย
เออ
รถแห่
เมียก็
หน้ารถแห่
ตะเว้นนะ
เอายาม
ตอนกลางคืนน่ะบ่ได้เสิร์ช
ยามคนเต้น
ยามคนเต้นคือว่าพาคนเต้น
ผ้าคนเต้น
กินมึงว่าอยู่หลายคน
อีกบ่อย
นี่แหละนี่กูซอยมันก็มายุกนี่มาตั้งกูหนังมันกูซอย อันนั้นตั้งอยู่นะเออมันเปื้อนมันเปื้อน
กูได้ไงคือผมหน่อยนะ
นี่เอาไปเนี่ยนะบัวนี่วะ
เพราะว่าต้องแช่เขาจะแช่น้ำยังไง
ชื่อเลยวะ
ท่าท่า หามีดมาให้พระเท้านะ
ว่าอามาเบิดจ้อง
ขูดขูดงามๆเด้อเพราะว่าเฮาย่ำเดมจังขาวอีสวยเนาะพี่น้อง พอเมนูเฮาสิย่ำนางนี่ คันมันลายก็เอาใส่ลาบขาวนำ
มันบ่ได้ลายมันได้ได้บ่แม่นบ่ตัวนี้บ่
บ่งัวสองโตว
ยังบักหลายๆหนึ่งตัวนี้
อืม เอาใส่ลาบขาวแน่
ตั้งน่ะก็ตั้งควงควงทำไมมันก็ตั้งให้มันได้หมู่นะวะ
กำลังเตรียมพี่น้องเห็ดอยู่เห็ดกิน
เออ ปิดน้ำพอบ่น้ำนี่
เขาใส่บ่
ปิดน้ำให้แน่กูอยู่ในนั่น ปิดได้ให้แน่ แมวเอ้ยบอกเลยปิดได้ให้แน่ เออปิดแล้วปิดแล้ว
เออสั้นกับย่ำเอาลูกค่ะ
มาส่งมาในหินจักผ้าผิดหินหิน หนักพูดหนักเลยว่ะ
เอาบ่มีดขอหามาให้
เอาเอา เอาได้หาเงินเด้อ บ้วนเลย
มาเลยไพ่แรง
เรื่องมีด เอา
กำลังเตรียมงานพี่น้องรอมาหุงไว้ตำเนาะแบบนี้ ตอนนั้น เพน
ยัง มาพี่พี่ต้นน่ะ
อุ้ยผัก
มี
งานเนาะเตรียมสถานที่ ตำมะคุงมักเล่นฮะไปใส่วะ
ยังอยากเห็นเห็นยังกูนบ่ โอ้ยข้างหมอแกงเตาใหญ่นะ ไปไปอันเมลูกอ่อนนี่
แม่เอาไปกระเทียมฮะเบิดเท่านี้วะ กระเทียม เบิดอะไรได้นี่ ไปเตรียมไปหามาเด้อ
มันอยากตากแดด
ป้าอยู่เพื่อนก็ได้พอเมื่อวานครับป้าในเพื่อน
คิง มองกระเทียมในโลนึง ทำไมแก้วให้
ซ้ำท่าเอื้อยฮามาพี่น้อง เอื้อยฮามาทันยำมะหุ่งนะ เอื้อยมือแรงอย่าลืมเด้อเอื้อยเด้อมาม่วนน้ำกัน จวด เอาละพี่น้องเอ้ยมาฮอนนี้เฮาก็สิขอลาเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฮะ ยัง ต้องแม่คิงคำพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอบคุญขอบคุณเต้ยทิพย์กับไอลู่นะพี่น้องเนาะที่เป็นอ่า สะพานบุญให้ในครั้งนี้แล้วก็ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่คอยเบิ่งคลิปให้นะพี่น้องเนาะบ่ข้ามโฆษณาของแม่คิงคำ ก็ขอ กราบขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน บ้านเฮาหนาวพี่น้องเอ้ย